ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้น แปรงลงเข้าสี วันละสองที
แปรงฟัน แปรงฟัน
ป๊าร้องอีก ป๊าป๊าร้องเพลง
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
อ่ะ ลูกอ่ะ อ่ะ ลูกอ่ะ
งามงาม
เก่งมาก
อ่ะ เด็ก
กระพุ้งแก้มด้วย พุ้งแก้มด้วยค่ะ
อ่ะ เด็กเหงือก อายุสบายไหม อร่อยไหมคะ
ครั้งสุดท้าย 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 ครั้งสุดท้าย
แปรงสีฟัน
แลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นก่อนลูก แลบลิ้นก่อน แลบลิ้นก่อน
ตื่นเช้าแล้วแปรงฟันก่อนค่อยเล่นกับป๊าป๊านะคะ
ได้เก่งมาก
จริงมาก
เก่งมากที่สุด อ่ะ แลบลิ้น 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 แลบลิ้นก่อนลูก